ลากับที่ก็สาแทนแข็งเลย
ดีค่ะพี่น้อง
ยาเผ็ดยาเผ็ดนี่
เอาเลยครับ
เผ็ดยาถึงไม่ใหม่ฮะ
เสร็จเนี่ยเสร็จเนี่ยเสร็จเนี่ย
ถึงไม่ใหม่
เอาแล้ว
โอ้ย กินมาม่ากับบ่แล้วอันนั้นเนาะ
เห็นยาจอยกับมาบายเสร็จเลยทั้งผู้
โอ้ย
ไปแล้วที
เอาแล้วแล้ว
ตายละฮ่า
นี่พี่น้อง
ให้บอกให้จะกินเพชร
นึกว่าผมเห็นตัวซ่องกับบักหน่อยนึง
พี่ติ๋มจับกล้องให้หน่อย นี่พี่น้อง วันเกิดคุณพ่อนะคะ
ที่จริงเลยว่ายันว่าน้อยแหละ
ครบรอบเท่าไหร่พี่ก็
เฮ็ดทำได้กับเป็น
เจ็ดสิบห้าปี
อืมชื่อเจ็ดห้าเล็กลาว
โอ้ยคือจะเงียบเล็บ
สบายดีจ้าพี่น้อง
ไอ้หาเล็บ
วันนี้วันเกิดคุณพ่อนะคะ ก็เลยซื้อเค้กก้อนหนึ่งให้คุณพ่อนะคะ
ไปเจลา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พีทบ่มา
เอา
Happy birthday to you Happy birthday
Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แน่เอาเป่าใบแท้
สุขสันต์วันเกิดครับคุณตา
อืม สุขสันต์วันเกิดค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง
เรียบร้อยค่ะ เป็นแบบว่าเรียบง่ายนะคะร้อนมากเลย แบบทำกับข้าวแบบด่วนๆอายาย
ตอนนี้แก้มปองนี่
พี่ติ๋ม พี่ติ๋ม เอาตัดแล้วก็ใส่จานแจกลูกหลานแล้วก็แจกคุณตาด้วย
ค่ะ
อ๋อเจลี่
ขอข่อยนี่มีอุ้ยเสร็จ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 เนี่ยเนี่ยพ่อเสร็จเนี่ยเนี่ยพ่อ
อ้าว ขอเหรียญแล้วล่ะโอ้อาการดีขึ้นละ
แบบเรียบง่ายนะคะทำยำ มีหมูยอ มีเล็บมือนางนะคะพี่น้อง
ยำยำ
ใส่ไปแล้วยาย ใส่ไปแล้วสองหัวใหญ่
โอ้ได้
คุณแฟน
นี่แก้มฟอง
เป็นไหนอวยพรให้พ่อเฒ่า
โอ้ยนี่ยังอ่ะ
พ่อเฒ่า
ไปพอแล้ว
อวยพรพ่อเฒ่าว่ายังไง
ให้สุขภาพแข็งแรง
อืม แล้วอะไรอีกคะ
ขอให้เป็นนมโพมใสให้ลูกให้เต้าให้หลาน
อื ม คุณแฟนอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
อร่อยไหมคะหนูฟ้า อร่อยตอดเงาเงือบเงือบอยากอายพี่น้อง ลูกสาวพี่ติ๋มนะนี่หนูฟ้าเดี๋ยวนี้โตเป็นสาวแล้ว ไปไปตัดเค้กให้พ่อเฒ่า เอาเค้กไปเสิร์ฟพ่อเฒ่า
ตัดตัดเลยตัดเลย
ไม่ใช่ เอาเอา เอามีดมาแล้วก็เอาใส่จานแล้วก็เอาไปให้พ่อเฒ่ากินเราจะเราสิกินซ้ำเฮ้ยประตูยังเปิดอยู่เลยเนี่ยพี่เป้
เอาไปมา คือบอกปิดเจ้า
ขอกล้าปิดประตูให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ มันบอกคิดเลย คนเก่ง
ยำยำยำ
เอานั้นลูกสาวได้โคล่าหรือยังพี่ติ๋ม
กินก่อนเดี๋ยวแบ่งกับเราบ่
มันใส่มันใส่ไปเต็มตักผม
ใครละคือว่าเอาจานมาให้เล่านะบ่มีดิ
อืม
ฮะ
อืม
อุ้ยอุ้ยไม่ได้นะพี่ติ๋ม
เดี๋ยวมาฝาก
เก็ดเราเทเราเฮ็ดเฮียได้พี่ติ๋ม
เอาจานมาฝาก
จะหูเด้
เบิ่งสิไปเอามา
พ่อใหญ่ เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อให้เพิ่นเอาไปให้พ่อเฒ่าเพิ่นนี่
คือสิบอกว่า
จะหูเด้อพ่อเฒ่าจะเฮ็ดเฮียลงหัน
ก็ผู้ได้คือบักไง
เกือบใครล่ะ เกือบพี่เหลอ
อะไรใส่รองเท้าใหม่หรือวะ
เดี๋ยวใส่รองเท้ามาอยู่บ่พ่อครับดีละพ่อ ลูกเกาหลีแล้วนี่ค่ะ ลูกค่ะ ลูกเกาหลี
ลูกเกาหลี คุณพ่ออยู่เกาหลี
อู้แมงวันค่ะ
เกาหลีเกาใจ
แมงวันอยู่ในที่นี่
ยังวันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
เอาพี่เจ๊
นักก้อยหลังบ่หลอน
ไม่ใช่
เอามา
กุ้งกินแมงวัน
เขาล้าง อืม กุ้งมันกินแมงวันหรือเปล่า ไม่
กิน
อันนั้นกระดูกสันหลังมัน
กุ้งกินแมงวันถ้าโอ้
อือ
เอามา
ไอเป้ให้ลูกเคยเอาไป
หือ
เอามา
สอนเอาใส่สอนน้ำนี่เด้อ
อ่ะพี่กินอีกนะคะ
เอาซ่อมเอาซ้อนน่ะ ให้แกตักด้วยนะ
อุ้ยอ่ะพี่ยังไม่อิ่ม
โอ้เบิ่งเป็นส่งเป็นตาแซ่บเนี่ย
นั่นลูกเคยก็อยากมันจะแสบแช่เย็นๆก็สิแสบอยู่
เขาป๊อปอายเป็นแฟนเบอร์รี่
โอ้โหยหนาอันช็อกโกแลตมันแตกนี่หมา
บ่เป็นหยังมันก็แตกจั่งซั้นล่ะ
ช็อกโกแลตดูไบ อี
บ่เอาเด้อ
เด็กๆกินน้ำกันเด้อ
เอาหาเว้าบาปมันเนาะ
อัดครับผมครับผ
<laughs>
ม
ผู้น่ารับเลย
ครับผ
<laughs> แล้วน่ายิ้มใส่กันนะ
ม ครับผม
ครับผมก่อน
ครับผม
เออนานโอ้ยหนอเอาจนมาตึกหน้าปากจะคล้องร้านก็ได้ กินอยู่ได้เหรอยาย ยายจะทำอะไรกิน นาน เอาเอากล่องข้าว
อยากได้เชอรี่อ่ะ
ถามลูกเขยพุ่นแล้วลูกเขยนั่นที่อยากคืออยาคืออยาคืออยาอยู่ไม่เท่าถามว่าจะกินเขาวอยู่บอกถอดปลั๊กให้ที่ละพ่อเนี่ยถอดปลั๊กอะนะ
ไม่อยาก บอก อิ่มแล้วอิ่มแล้วยาย
ครับผม
ครับผมก่อนครับ
ครับผม
ผมก่อน ครับผมแม่ติ๋มก่อนนานอะทำไมไม่มีช่อมเอาช่อมที่ไหนอะ
เอานี้ไหมครับเอาติ๋มให้แม่ติ๋มให้ครับ
ตักให้เปเป้ด้วยเปเป้เอาด้วยหรือเปล่า
เอาหน่อยหนึง
นาน
กินน้ำพริกก็ได้ต้น
บ่แล้วเพิ่นบ่ให้กินนั่นเด้อ
โอ้ยของพีทเด้อ ของพีทก็ของพีท
เบอร์มันทึกเชื่อนั่น
นั่น เอาไว้ให้พ่อภูมิกินด้วยนะ
เดี๋ยวสิพาไปซื้อมาม่าอีกเลยซื้อให้ซองห่อบ่ขอบใจเลย
จักเทศอีหยังด้วยพี่ติ๋มก็ได้โอ้ยเฮ็ดมันหลอบปอบแบบจานก็มี
ครับผ ม
บ่เพนทำไมไม่ขอบใจเลย
บ่ได้เอาใหาย
บ่พีทขอบใจที่เราซื้อมาม่าให้กิน
อ่าเอาเอาเอาช้อนนี้กินเลยครับผม
ลูกสาวก็ไม่เอาใช่ไหมลูกสาวกลัว อืมเนาะมันแน่นมากเลยนะ
เอายำเอาอีกไหมครับ
ไม่ใช่
ไอ้
ไม่กินแล้วครับ
ร้านเค้กกันตามที่ร้านกาแฟน่ะ หนูฟ้า หนูฟ้า ร้านกาแฟเขาเสิร์ฟคู่กับเค้กเอ่อกับกาแฟกับเค้กเนาะ
สายงานมากเหมือนเก่ากินกินแต่สายงานเรามีตัวบนคือบ่อย่าง
เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็ย่างดอกย่ายไฟยังมีอยู่
บอกอิ่มแล้วนะ
ยายจอยกินเค้กอยู่บ่ครับ
ไง
พอ
โบซี่มึงบอกยายคำหนึ่งวันเกิดเด้ แม่วันเกิดสามีเด้
พอกระช่าง
ฮะวันเกิด
เอาหมูมาย่างนะหำแล้วก็ตัวสิกินข้าว
ครับ
เออแล้วเขาจะเอาท่าเกลือ
เบิ่งเบิ่ง
มาอยาก
อิ่มแล้วใช่ไหมย่างนะ
เอาอะไรอยากอยากกินมันแรงไม่เท่าเป็นห่วง
อืม
อย่าไม่ กล้านะ จะมาให้กินบอมันแน่นคอยเราบ่อยากพุ่นขอสิกินย่ำน้ำอยู่ โอเคค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้ง
ปกติไม่ได้กินเค้ก
ทุกสันต์วันเกิดพ่อเฒ่าเด้
ตักใส่จานเปีนะ
ถึกเลข
ลูกเคยเออบอสน่ะสิกินน้ำเพลินตรงน้ำคำ
ถึกเลขนะ
งำงำงำ
พอกันคลิปหน้าจ้า
ถึกเลขเด้อตอนแรกมาเด้อเจ็ดห้าเจ็ดห้าโห้ยพัฒนาลาว
ยำนะ จ้ายำหมูยอ เล็บมือนาง กุ้ง เบิร์ดจ้ะพี่น้องทายบ่ทัน
พี่ติม
หืม
ลูกค้าฟาวแห้ง
แต่ถึกสามตัวตรงนี่ไปหาหลวงปู่ศิลาเนาะ
อืม
อยากไปแห่ตอนนี้
อืมโอ้คักเนาะ
อืม
โอเคค่ะ พอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
เอาไปเลย
บ๊ายบาย
อ่ะคือว่า
โอ้
เปินบนเจ้าคอ
เกิน